นะครับตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าๆน้ำย่อยบอกให้ผมขับรถออกมา ผมก็ต้องเชื่อฟังมัน ถ้าไม่งั้นนะ มันก็กินกระเพาะผมหายนะทุกคนเออและตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านนี้ครับ โอ้สวัสดีครับผมชื่อ Hipster Steak นะ มากินผมได้นะ ร้านผมเปิดตอนหกโมงเย็นปิดเที่ยงคืน ได้ยินเจ้าของร้านเขาพูดไหมครับ เจ้าของร้านเขาพูดนะเมื่อกี้นะแต่เขานิ่งครับเป็นคนแข็งแค่นั้นแหละนะเขาจะนิ่งหน่อย เอ๋ อันนี้เมนู ปกติจะเอากล้องถ่ายใช่ไหม อันนี้ลองใหม่เพราะว่าบางทีมือสั่น สั่นเพราะตื่นเต้นเหรอเพราะเพราะหิว <laughs> เมนูที่นี่เยอะครับราคาที่ผมเห็นนะเริ่มต้นที่สี่สิบเก้าบาทว้าวเป็นไง ราคาดี มาแล้วทุกคน สเต็กเหรอเปล่าส้อมกับมีดมาก่อน ไล่ไปตั้งแต่สเต็กไก่นะครับสเต็กหมูหมู spicy pork chop สันคอเนื้อสันคอเนื้อ rib เขินเอ้ยไม่ใช่ ribeye นั่นแน่ถูกแล้ว อาไปเรื่อย แล้วก็สเต็กเนื้อทีโบนถูกแล้วไม่มีมุกอันนี้ มีสเต็กปลาดอลลี่นะครับสเต็กปลาอะไรนะโดเรมอนเขินแซลมอน <laughs> อย่าไปแซวเยอะ เออเดี๋ยวพี่มอนก็เขินไม่เพียงแต่เป็นเมนูสเต็กเท่านั้นที่นี่ยังพาเมนูข้าวมาด้วยน่าน่าเมนูข้าวไก่ spicy เมนูหมู spicy ก็มาแน่แล้วก็เป็นข้าวปลาดอลลี่ทอดนะครับ ทุกคนมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ทุกคนอันนี้มือ เห็นมือผมไหม ทุกคนเห็นมือผมไหมใหญ่เท่าโลกกัปตันอเมริกานะ ที่ผมสั่งไปก็คือเป็นชุด combo นะจะมีอยู่สามชุดนะครับจะมีเซ็ตโคตรจุกนะมีไก่หมูเนื้อสันนอกแล้วก็แซลมอนนะครับมีเซ็ตโคตรอิ่มนะครับ pork chop แล้วก็สันคอหมูแต่ว่าเซ็ตที่เราสั่งมาก็คือเซ็ตโคตรคุ้มนะครับ มีเนื้อหมดเลยครับเป็นเนื้อสันนอก ribeye แล้วก็ทีโบน อ่า นี่ครับทุกคนอันนี้ไม่ใช่พริกสิงคโปร์ไม่ใช่พริกฮ่องกงแต่คือพริกไทย เคยเล่นไปแล้ว เล่นอีกสักหน่อย หมุนไหมครับ <laughs> หมุนขยันหมุน สนุกเขาแหละ สนุกต้องมนเขา อัปดูดกันต่อเฮ้ยอัปเดตเฮ้ยถูกแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมอัปเดตสเต็กไปแล้วข้าวไปแล้วใช่ไหมมี appetizer นะครับเมนูทานเล่นด้วยนะที่นี่มีสลัดผักสลัดไก่นะครับผักขมอบชีสเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายชีสนักเก็ตปีกไก่ทอดไส้กรอกทอดไส้กรอกไก่ชีสนะครับไข่ดาวข้าวสวยนี่เพิ่มที่ละสิบบาทเองก็ราคาดีร้านเนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับถึงเที่ยงคืนนะทุกคน หยุดวันเสาร์นะวันเสาร์อย่ามานะเออ Hipster Steak ครับรัชดาสามสิบหกทุกคน เนี่ยพี่เจ้าของร้านเขาอยู่ข้างผมเนี่ยเห็นไหม นี่เขาเขาดูผมกินอยู่นะ ต้องบอกเลยว่าอย่างแรกที่ประทับใจกับร้านนี้ตั้งแต่ยังไม่ได้กินนะทุกคนก็คือเรื่องของตัวราคานะครับ มาเริ่มก่อนนะครับสเต็กมีอยู่สามชิ้นอย่างที่ผมบอกไป ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้อะไรคืออะไรนะครับ แต่ผมกินเลยแล้วกัน โอ้โห ทุกคนเป็นไง เนื้อ ดูดิ สามสองหนึ่งไปครับ อืม ทำไปเล่นไป นุ่มอยู่นะ อืม อันนี้คือสเต็กเนื้อสันนอก สามสองหนึ่งไปครับ กินเลยแบบไม่จิ้ม ชิ้นที่เป็นไฮไลท์ราคาจะคือเป็นเนื้อตัวท็อปสุดของเขานะ ของที่ร้านนี้นะ ก็คือ T-bone นะครับ T-bone ก็คือชิ้นนี้ เดี๋ยวผมจะแล่ให้ทุกคนดู แต่ชิ้นเมื่อกี้เนี้ยก็คือเป็นสันนอกนะ ก็คือเป็นตัวสตาร์ทเริ่มต้นนะครับ ราคาก็จะ ราคาถูกสุด เนื้อไม่เหนียวก็คือว่ากำลังได้เคี้ยวนะครับกำลังได้เคี้ยวเลย นี่ อันนี้คือ T-bone สามสองหนึ่งไปครับ อืมนุ่มนุ่มนุ่ม อันนี้มาต่างกับชิ้นที่แล้วยังไงคุณต้องมนอ๋อ อันนี้ไม่ใช่แล้วผม อันนี้คือ rib เขินมา ribeye นะครับ อันนี้ ribeye ครับทุกคนสามสองหนึ่งไปครับ อืม ทีโบนก็ได้ ribeye ก็ได้ เป็นไงช่ำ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 สามสองหนึ่งไป สันนอกปกติมันก็จะแบบ คือได้เคี้ยวอะ แต่บอกเลยนะว่าไม่เหนียว อันนี้ผมต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าผมกินอะเป็น medium rare นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนกินอะ อาจจะชอบกิน medium นะครับ หรือว่าจะชอบไปทาง well done เลยอย่างเงี้ย ไปทางสุกอย่างเงี้ย ก็ต้องไปดูอีกทีนะว่าเนื้อมีความเหนียวเพิ่มขึ้นไหม แต่ของผมเนี่ยคือ medium rare นะ ไม่เหนียวเลย ไม่เหนียวเลย อันนี้เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายนะ เดี๋ยวไปดูกัน สามสองหนึ่ง เฟรนช์ฟรายก็ไม่เหนียวฮึ คุณต้องมนจะบ้าหรือเปล่า เฟรนช์ฟรายเหนียวมันไม่ได้แล้ว อืม เฟรนช์ฟรายกรอบดีทุกคน อันนี้คือ สีเหลือง yellow นั่นแน่เค็มนิดๆ กรอบหน่อยๆ ขนมปังเขาทาเนยเยอะ อยากได้นมข้นหวานนะฮะ อันนี้สลัด สลัดที่มากับสเต็กกันทุกคนไปสามสองหนึ่งไปครับ อืมอย่างแรกเลย ผักกรอบ มันไม่ใช่ผักกะหล่ำเหรอคุณต้องมนอืมใช่ครับ ผักกะหล่ำที่มันกรอบไงทุกคนอืม น้ำสลัดก็แล้วแต่คนชอบเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำสลัดมายองเนสปกตินะครับ รสชาติก็จะแบบ หวานๆนิดติดเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับ ก็อร่อยตามสไตล์มายองเนส ที่ผมชอบมากเลยก็คือว่า ผักกรอบกรอบเลยอะกรอบแบบ กรอบเลยแหละสามสองหนึ่งไปครับ อืม ดีฝากทุกคนกดติดตามกดหัวใจกด subscribe กระทืบกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปกินอะไรกันไปทำกิจกรรมอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้ผมกับพี่คนนี้คนไหนอ่ะนี่ไงตาเอ๋ นี่ไงอยู่ตรงนี้นี่พี่เขาอยู่ตรงนี้นี่วันนี้ผมต้องมนกับพี่ฮิปสเตอร์ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับปู้